สุดยอดความหรูหราระดับ Luxury ค่ะ The Gentry พัฒนาการ บ้านเดี่ยว สาม ชั้น พร้อมลิฟต์และสระว่ายน้ำค่ะ หรูหราระดับ Luxury มากๆค่ะ ให้ได้มากกว่าความเป็นบ้านมากๆเลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนพัฒนาการเขตสวนหลวงนี่เองค่ะ เป็นโครงการนะคะของ SC Asset ค่ะ เป็นโครงการระดับพรีเมียมมากๆค่ะ เพราะว่ามีเพียง สามสิบสี่ ยูนิตเท่านั้นค่ะ ที่สร้างอยู่บนพื้นที่นะคะ สิบสอง ไร่ค่ะ บ้านที่เราดูวันนี้นะคะ จะเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นค่ะ ดีไซน์โมเดิร์นสง่างามมากๆนะคะ ขนาดของที่ดิน หนึ่งร้อยเก้า ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ หกร้อยห้าสิบเจ็ด ตารางเมตรกันเลยทีเดียว เป็นบ้านขนาด สาม ชั้นนะคะ หลังใหญ่มากๆค่ะ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะคะ เข้ามาแล้วมีความเป็นส่วนตัวมากๆ เพราะมีเพียง สามสิบสี่ ยูนิตเท่านั้น สระว่ายน้ำนะคะ ก็เป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ในบ้านนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ หรูหราด้วยระบบน้ำเกลือนะคะ สามารถเปิดออกมาจากในตัวบ้านก็จะเจอสระว่ายน้ำได้เลยนะคะ วางฟังก์ชันสัดส่วนไว้ให้ดีมากๆค่ะ ในตัวบ้านนะคะ ที่ชั้นหนึ่งค่ะ จะมีความสูงเป็น double volume เลยทีเดียว สูงถึง สามจุดสอง เมตรเลยนะคะ หรือว่าชั้นสอง ชั้นสามนะคะ ก็มีความสูงขนาด สาม เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ เป็น Living Room Double Volume ที่มีความโปร่งโล่งหรูหราด้วยเพดานสูงค่ะ ห้องแต่งตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งของคุณผู้หญิงของคุณผู้ชายนะคะ ห้องนอนต่างๆที่มีให้ หรือว่าจะแบ่งเป็นโซนพักผ่อนนะคะ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะคะ ก็มีความหรูหรานะคะ บ้านหลังใหญ่มากๆค่ะ มีมุมส่วนตัวของแต่ละคนได้แบบไลฟ์สไตล์ตามที่ต้องการมากๆค่ะ หรูหราเหนือระดับออกแบบมานะคะ เพื่อความเป็นส่วนตัวสำหรับทุกๆท่านที่อยู่ในบ้านมากๆค่ะ พื้นที่ใช้สอย กว้างขวาง เชื่อมต่อพื้นทุกพื้นที่ได้อย่างลงตัวมากๆ วัสดุที่ใช้นะคะ ก็เป็นเกรดพรีเมียมเลยค่ะ รองรับนะคะ การใช้ชีวิตของทุกๆวัยที่อยู่ในบ้านได้แบบลงตัวมากๆค่ะ ห้องน้ำนะคะก็จะเป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ มีอ่างจากุซี่ให้นะคะ หรือจะเป็นห้องแต่งตัวขนาดใหญ่ทั้งของคุณผู้หญิงของคุณผู้ชาย ทำฟังก์ชันไว้ให้แบบดีมากๆค่ะ เพราะหลังนี้นะคะ มีกันถึง ห้า ห้องนอน เจ็ด ห้องน้ำ ใหญ่มากๆค่ะ ห้องนอนแต่ละห้องก็มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ห้องแม่บ้านนะคะ ก็แยกให้เป็นสัดส่วนชัดเจนค่ะ แถมทำเลนี่นะคะ ก็ยังใกล้กับทองหล่อเอกมัยสุขุมวิทค่ะ ทางเดินไปแต่ละห้องนะคะ ที่แบ่งสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นห้องนวด สปา หรือว่าลิฟต์ส่วนตัวนะคะ ดีงามมากๆค่ะ ชั้นหนึ่งที่เป็น double volume นะคะ เพดานสูงถึง สามจุดสอง เมตรกันเลยทีเดียว เคาน์เตอร์บาร์ชุดรับแขกนะคะ หรูหรามากๆค่ะ มีความเป็นส่วนตัวสุดๆเลยค่ะ ใครที่ต้องการเข้าดูบ้านนะคะ สามารถนะคะ ทักเข้ามาหาแก้วได้เลยค่ะ เป็นบ้านที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ชีวิตนะคะ สำหรับคนที่ชอบบ้านกลางใจเมืองนะคะ โปร่งโล่งหรูหรานะคะ ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ศักยภาพในการเข้าเมืองนะคะ ง่ายมากๆค่ะ เดินทางสะดวกใกล้ทางด่วนนะคะ ใกล้มอเตอร์เวย์ ใกล้รถไฟฟ้าค่ะ ตกแต่งไว้ให้เรียบร้อยแบบ luxury แล้วค่ะ สามารถหิ้วกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ โต๊ะอาหารก็มีขนาดใหญ่มากๆค่ะ ชุดรับแขกนะคะ ก็มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะ มีหลายห้องนะคะ ห้องน้ำรับแขกด้านล่างก็มีความหรูหรานะคะ สบายๆ ห้องนอนด้านล่างจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ หรือว่าเป็นห้องผู้ใหญ่ก็ได้เช่นกันนะคะ ใครที่ต้องการเข้ามาชมบ้านนะคะ ดูบ้าน The Gentry พัฒนาการนะคะ สามารถทักเข้ามาหา Kaewmejai Estate ได้เลยนะคะ